สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาห่อสลัดโรลนะคะเอาไว้ทานเองค่ะผักที่ใช้นะคะผักที่นิยมใช้นะคะก็จะเป็นผักสีเขียวนะคะเช่น green oak นะคะ cos นะคะ red oak นะคะ butterhead ค่ะแต่วันนี้นะคะแอดมินนะคะใช้ butterhead ค่ะเป็นผักสลัดที่ปลูกเองนะคะ อันนี้คือแครอทนะคะ หั่นขนาดเท่าที่ต้องการเลยค่ะ ปูอัดนะคะ แป้งนะคะ แล้วก็ น้ำเปล่าค่ะ น้ำนะคะเอาไว้แช่เส้นนะคะ แช่เส้นในน้ำนะคะ แป๊บเดียวนะคะเราเอาขึ้นเลยค่ะ ใส่ผักลงไปตรงกลางแป้งนะคะ ใส่ปูอัดค่ะ ตามด้วยแครอทนะคะ ท่านไหนนะคะชอบแตงกวาแอปเปิลนะคะก็สามารถใส่เพิ่มลงไปได้เลยค่ะ เราจะม้วนนะคะม้วนแป้งนะคะ กดให้แน่นนะคะ ไม่ดึงแป้งนะคะเพราะว่าจะทำให้แป้งขาดค่ะ กดให้แน่นค่ะ นี่นะคะแล้วก็จะได้สลัดโรลปูอัดแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะใช้มีดนะคะหั่นค่ะ ใช้มีดคมนะคะกดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ จิ้มกับ สลัดครีมซีฟู้ดนะคะ หรือว่าสลัดครีมค่ะ แบบนี้นะคะ ฉ่ำๆเลยค่ะ แป้งเหนียวนะคะ ผักกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ใช้อุปกรณ์ไม่กี่อย่างนะคะ ใช้ผักนะคะ แครอทนะคะ ปูอัดค่ะ แผ่นแป้งนะคะ น้ำสลัดที่เราชอบนะคะ ทำสลัดโรลไว้ทานเองค่ะ ได้ทานผักนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ